Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเธอขาวมันนี่อ่อนสว่างสว่าง
ไอ้แป๊บมึงขับรถเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยโทรศัพท์กูแตก
โหเครื่องแค่นี้กูซื้อให้ใหม่ก็ได้มุก
ไม่กูจะเอา7แดง7แดง
มันแพงนะเว้ย
ก็ไม่สนอ่ะมึงเป็นคนทำของกูแตกมึงก็ต้องซื้อให้กูใหม่
เฮ้ย 5,000 ได้จริงปะวะฮัลโหลพี่ผมมีอยู่แค่ 5,000 อ่ะได้ของเลยป่ะโอเคพี่ส่งเลยครับ
โอ้ยดูเล่นไม่ได้เลยโทรศัพท์กู
เอาหน้าไม่เป็นไรไปอาบน้ำกันปะ
คนบ้าเขาอาบน้ำตอนนี้งาน
เออน่าไปอาบน้ำเถอะ
โหยแป๊บอ่างแพงมากแต่มึงดูมึงซื้อมาถุงให้กูเลยเนี่ย
ทำไม เนี่ยเราเฟี้ยวสุดแล้วมึงเชื่อกูดิกูไปขอพี่ออฟมาจากอิตาลีมาจากอิตาลี
ทำไม เหมาะไหมเหมาะกับอ่างเนาะ
มั่นใจมากเลยนะมึงไอ้สัตว์
นึกว่าบ้านรวยมั้ง ต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนเนี่ย
1 นาทีเดี๋ยวมึงอึ้งแน่
โห1 นาทีมันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
เป็นไงเฟี้ยวอ่ะ
แล้วเนี่ยเราหมดเลยปะเนี่ย
แม่นแล้ว
เดี๋ยว แล้วมึงมีเงินอยู่ 5,000 แล้วมึงไปซื้ออันเนี้ยหมดเนี่ยนะ
กูซื้อมาเพื่อสิ่งนี้นี่
เฮ้ยมึงไปทำวิธีไหนอะ
อย่าบอกใครนะพี่ พี่ช่วยผมหน่อย
อะไรยายแป๊บ
ช่วยผมแกะหน่อย
ทำไม
วันนี้ผมนึกได้โทรศัพท์
อะไรวะ อะไรเฮ้ยเฮ้ยกระดาษอะไรวะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีรับ iPhone 7 แดงรับ iPhone 7 แดง
เฮ้ย
เย้
เพียวโซฟ search เขาบอกว่าก้อนละ100สั่งซื้อตอนนี้ลุ้นรับ iPhone 7 แดง เฮ้ยมึงมันเหลืออีกตั้ง9เครื่อง9เครื่องเว้ย สั่งเพิ่มไหม
สองลัง
โอเคก้อนละ100เองอะมึง
ไปเร็ว
ถูกมาก
ทำไมตัวเองน่ารักขนาดนี้ของปลอมปะเนี่ย
ของจริงไงสัตว์จริงไงสัตว์
ใส่ไปเลยได้ไหมอะไม่อามหน่อยเหรอ
กูว่านางเอกไม่สวย
Oh no!